สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มาพ้อกับอ้ายชัด ชาแนลเลยนะครับผม กับบรรยากาศยามแลงเนาะครับพี่น้อง พระอาทิตย์ก็แดดยังแจ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อ้ายชัดก็เอาคัดขวดคัดหยัง เอาขวดใส่ลังไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่งกลับมาฮอดบ้านก็เอาแวะซื้อข้าวปุ้นเนาะผม มาตำซั่วข้าวปุ้น ตำใส่ถั่ว ตำใส่บักกอเนาะครับพี่น้อง กับแคบหมูเนาะพี่น้อง นี่ครับผม ถาดใหญ่ๆพี่น้อง กับไข่ต้ม ไข่ นี่ครับ ไข่ปิ้งเนาะ ภาษาไข่ทรงเครื่อง เอิ้นไข่ทรงเครื่องพี่น้องเอ้ย มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้แหละครับผม เส้นข้าวปุ้นยั่วๆครับผมพี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่เน้นมะกอครับผม บ่เน้นถั่ว เน้นข้าวปุ้นอย่างเดียวครับพี่น้อง ยอดกฐินข้างคลองนี่ไปเก็บมาพุ้น ข้างหลัง สดๆใหม่ๆ แซ่บๆ เอาจากสวนนี่แหละ เอาจากข้างคลองเฮานี่แหละ คอนเทนต์เฮานี่แหละ มากินสู่พี่สู่น้อง หากับข้าวกับน้ำมากินนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดกะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของอ้ายชัดนี่เด้อครับผม อ้ายชัดก็ก้าวขาเข้ามาแล้วเนาะ จุดประสงค์ของแต่ละคนเนาะ มาทำคลิปเนาะผม มาสร้างรายได้เนาะครับพี่น้อง ก็อยากสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คนได้เบิ่งนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง ไปติดตามเพจอ้ายชัด ชาแนลในเด้อครับผม อันนี้ช่องยูทูบก็เป็นอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน ชาแนลครับผม ช่องยูทูบเนาะ แล้วก็เพจ เฟซบุ๊กก็คือเพจอ้ายชัด ชาแนลครับผม พิมพ์คำว่าอ้ายชัด ชาแนลนะครับผม ไปค้นหา ไปติดตาม ฝากไปติดตามช่องน้อยๆในเด้อครับผม อ้ายชัดก็ขอบอกขอบใจ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน ถ้ามารับชมคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดเป็นกำลังใจให้อ้ายชัด ชาแนล ก็ขอให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาครับผม ขอให้รวยๆเฮงๆต่อไปเด้อครับพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขความเจริญก็พอครับผม พี่น้องที่เมื่อยเวียกเมื่อยงานมากะ กะสู้ๆครับผม ต้นทุนเฮาแต่ละคนมันบ่เหมือนกันเนาะครับผมพี่น้อง มา บ่เว้าหลายครับผม มากินข้าวปุ้นแซ่บๆ ตำข้าวปุ้นเนาะครับผม ตำข้าวปุ้น ใส่บักกอหน่อยๆ ใส่ถั่วหน่อยๆครับผม พร้อมแคบหมูเนาะครับพี่น้อง มา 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 ข้าวปุ้นเนาะ ซื้อมาจากน้าผมครับ ผู้ใดอยากอุดหนุนน้าผมกะอุดหนุนได้เด้อครับผม วิไลชัยขนมจีนนายาวครับผม แซ่บๆ มานำกันครับ เส้นนุ่มๆ แซ่บๆ หน่วยมันพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาบ่มีผู้ใดหรอกครับบ่กินตำบักหุ่งเนาะ ขาดบ่ได้ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ตั้งแต่พ่อแม่บรรพบุรุษเฮากินมาแล้ว กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง เสียงปลาธรรมชาติป้อนโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่ ข้าวปุ้นมันดูดเอาน้ำตำบักหุ่งไปเบิดเหรอ แซ่บๆ ไข่ทรงเครื่อง
น้ำลายเหยเลย
ครับ เป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบน้อยๆ หน่อยเด้อครับผม อ้ายชัดวัยรุ่นทำกินชาแนลครับผม ช่องน้อยๆ ยังบ่ทันได้เติบโต บ่ทันได้มีรายได้ ผู้ติดตามบ่ทันครบ 500 คนเนาะครับพี่น้อง มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพิ่งจะเฮ็ดใหม่ การเว้าการจากะบ่ค่อยคล่องปานใด ลื่นปานใดเนาะครับพี่น้อง แต่ก็อยู่ในระดับ 70% อื้อหือ แคบหมู แซ่บหนัก ตำข้าวปุ้นรสเด็ดพี่น้องเอ้ย ฟ้าเปิด ฟ้าเปิดพี่น้อง มื้อนี้โชคดีแฮงอยู่ บ่ฟ้าว <laughs> มื้อนั่งกินอยู่ป่าข้าวโพดให้พี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะตำมาม่า อื้อหือ ถ่ายบ่ทันไดฝนมา ฟ้าวปิดกล้องนั่น ย้านฟ้า ปลาค่อขึ้นนะพี่น้อง มันเลี้ยงลูกน้อย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายเอา บอกตรงๆ อ้ายชัดยังบ่ทันมีรายได้เนาะ <coughs> ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ก็เครื่องเดียว มันอาจจะแจ้งแหน่มืดแหน่ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ โอ้ เผ็ดจี๊ดจ๊าด อ้ายชัดก็มีงานประจำเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็ว่างก็มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องกิน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อาชีพประจำของอ้ายชัดคืออาชีพหาซื้อของเก่านำหมู่บ้านมาคัดขายพี่น้อง มีภาระมีหนี้สินเนาะครับพี่น้อง เว้ากันตรงๆครับผม บ่อ้อมค้อมเนาะครับ อ้ายชัดนี่เป็นคนเว้าตรงๆนี่แหละ หนี้สินก็พอได้สมควรครับผม หาแป๊บๆสิ้นเดือนละ แป๊บๆก็สิ้นเดือนละ หาเงินก็ยากลำบากซุมื้อนี้ ผมมีแรงบันดาลใจมาจาก อาจารย์ช่องยูทูบเบอร์ดังคนหนึ่งเนาะพี่น้องผมก็เลยมาเฮ็ด เพิ่นเป็นครูสอนหนังสือพร้อมเนาะ ตอนนี้เพิ่น เปิดช่องมาได้ 4-5 ปีแล้ว เพิ่นก็ประสบผลสำเร็จแล้วพี่น้อง โอ้ผมยกโป้ให้เลาเลย แบบ ถ่ายทำ มีแต่อาหารแซ่บๆพี่น้องเอ้ยผมเบิ่งเลามา ผมคอมเมนต์เลาตลอด ภายในเดือนหนึ่งตอนนั้นผมก็เบิ่งเลามาตลอดอยู่เด้แต่ว่าผมบ่ทันได้คิดจะสร้างรายได้เนาะ ก็เลยหันตัวเข้ามา เปิดช่อง YouTube เฮ็ดขึ้นนำเพิ่นนี่เพิ่น ก็บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะครับผมก็บ่ทันได้ดังเนาะย้านเพิ่นมาเว้าให้มาว่าให้เนาะ ก็เลยเบิ่งเพิ่นมาตลอด ว่าง่าย ผมก็อยากมีรายได้ ถ่ายทำจากภาพจริงพี่น้องปลากระบอนจริง ฝายน้ำล้นหลังบ้านครับผม บ่ไกล มื้อนี้อ้ายชัดก็ขี่รถไปประมาณ60โลเอาลังขวดไปขายเต็มรถเลยพี่น้องได้เงินมา 4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทก็บ่ได้ใช้ส่ำใดดอก ใช้หนี้เพิ่น เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เฮาเกิดมาแล้ว ดิ้นรนสู้กันไปตั่วพี่น้อง คนเขาเกิดมาบ่ครบ32พิการแท้ๆเขาก็ยังสู้เนาะ เขาสู้แล้วสู้เต็มที่แล้วสู้ให้มันได้หลายกว่าเขาแล้ว ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่เนาะ ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนนะครับเขาตัดหญ้าหรือตัดไม้บ่ เสียงเขียดฮ้องนั่นนะเขียดอีแอะ เป็นธรรมชาติ นี่แหละคือว่า ธรรมชาติบำบัดจิตใจมนุษย์เนาะ มานั่งแล้วเฮ็ดให้เฮามีความสุขสบายใจขึ้นนะ ได้ นั่งสักพักเงียบๆ เฮ็ดให้เฮาได้แบบว่า ผ่อนคลายขึ้นนะเมื่อยเวียกเมื่อยงานมา อันนี้น้ำขุ่นๆบ่มีหยังเลยพี่น้องฝนตกมาหลายๆอ่ะ น้ำมันไหลลงมาจากไหนาข้างหลัง เป็นน้ำขี้ตมทั้งหลายเนาะมันก็ไหลลงมา น้ำก็เลยขุ่น ถ้าฝนมาตกอยู่ประมาณ2 เดือนน้ำมันจะใสขึ้นเนาะ เส้นขนมจีนน้าผมนี่ เหนียว บ่เหนียวหรอก นุ่ม เส้นขนมจีนนุ่ม นุ่มมีความมันเค็มหน่อยๆครับผม แล้วที่สำคัญเก็บไว้กินได้ 2 มื้อ 3 มื้อก็ยังได้ครับ อย่าเอาไปแช่ตู้เย็น บ่บูดบ่เน่าครับพี่น้อง เคยเก็บไว้แล้วของน้าผมนี่มีประสิทธิภาพสูงครับผม ถ้าผู้ใดมาทาง <coughs> บ้านนายาวนะครับผม อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากมากดมาอุดหนุนน้าผมเด้อครับผม น้าบ่าววิระครับผม ร้านขนมจีนเพิ่นก็คือวิระชัยขนมจีนนายาวนะครับผม ชื่อว่าร้านวิระชัยนะครับ ขนมจีนนายาวนะครับพี่น้อง แซ่บจังซี่เลยพี่น้อง บริการส่งปลีกส่งก็มีครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ยาวมาประมาณ 20 นาทีแล้ว ญาติพี่น้องสู่ผู้สู่คนเบื่อนะครับพี่น้อง จังใดกะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายชัด วัยรุ่นทำกินชาแนลนะครับ ช่อง YouTube ครับผม แล้วก็ช่องเพจของผมกะอ้ายชัดชาแนลครับผม ฝากไปติดตามด้วยนะครับ ช่องน้อยๆทั้งคู่เลยครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆไว้อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทั้งต่างประเทศหรือว่าเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศเดียวกันกะขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ชัดแหน่เด้อครับผม คือเก่าครับผม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์แหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ